บ้านมิลูกสาวบ้านซื้อยูกิ
ข้อยดีใจเบิดเด้อแม่นั้นบ้านยูกิให้
อืมใช่
โอ๊ยกล้องมันชัดเกินเนาะมันเห็นฮอดรอยแผลเป็น
เฮ้ย พาได้โอ้น้องอีหลาก็ได้ยายเลยลงฟ้องเหรอ
จากวันฉันครองตำแหน่งแฟนเมื่อความจริงกลับได้ ตำแหน่งแทนคือแฟนน้อย YouTube มันดีนะไม่มีใครดูมันก็มีคนกดไลค์แล้วเนี่ยคนหนึ่ง เอามีคนดูมีคนมึงเยอะ สวัสดีสองคนนะคะโอ้ยเดินทางค่ะ เบาๆ เป็นเม้นเบาๆปวดท้องเบาๆ เป็นแดนเซอร์เบาๆ วันนี้สิได้นอนโคตรจักโมงเนาะ ลุ้นเด้ สวัสดีเจ๊จ้า ดีใจที่ยังมีคนเข้ามาดูอยู่อะ สวัสดียามสวยเพชรง่ายยามบ่ายค่ะ หนูขอเปิดอันนี้ได้ไหม
เปิดไปเปิดเพลง
เปิด เอาหนูสิเปิดเพลงคือกันแต่ว่าหนูสิเปิดอันโทรศัพท์บอดไหม
เพื่อ
เปิดให้เครื่องอ้ายนี่ไหมมีเน็ตบ่นี่
มันมีแบตไหม
มีอยู่
เป็นหยังคือสิเบิ่งหลายอันแท้
เอานี่เด้ก็ไลฟ์สดเครื่องนี้เครื่องหนึ่ง
เรื่องคาราโอเกะบ่
แม่นหนูสิร้องเพลงให้อ้ายฟังอ้าย
โอ้
สิได้บ่อยากนอนไง
เอาโอ้โฮอะไรเนี่ย ต้องเจออะไรหลายบาด
<laughs> สบายสบายสไตล์ของฉันเดินทางปลอดภัยจ้ะน้องเนย จ้าขอบคุณเด้อจ้าอุ๊ยหนูพ้ออิหยังบ่รู้แต่ละสิ่งแต่ละอย่างบนท้องถนน คนบ้านนอกสวัสดีนางเอกเนยคนสวย บ่แม่นนางเอกน้อย หรือว่านางเอกใหญ่อย่าเป็นโตโกงแหมจ้า เกิดมาเพื่อเป็นโตร้ายเดะนี่ อีโตร้ายเดะนี่
เจออะไร
หยุดเดี๋ยวนี้นะกะนะอังเกีย หยุดเดี๋ยวนี้นะวุฒิศักดิ์
นี่แล้วมันนั่งกินแล้วนะ
แม่นหยังเพคะเสด็จพี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ มีแต่คนบ่อยากเฒ่าตายเนาะ คือให้แท้ผู้จัดการ <laughs> เพิ่นให้หนูให้บทเพิ่นไปจั่งซี้จ้ะ นะคะลอง คาราโอเกะแก้ง่วงกัน
ฮ่า เอา
ไอ้อีบอกว่าแม่งไม่ต้องมาเจออิหยังแบบนี้
เอาสู้ต่อไปเฮา
เออ หมายถึงใครสู้ต่อไป
กู
<chuckles>
ที่นี่ละหลาย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าที่ยโสธรนะฮะ
ยโสธรบั้งไฟ
บั้งไฟก็ยโสธ
โก
ร แตงโมหวานน้ำบ่ต้อง
กินแตงโมทั้งขี้ทั้งหากทั้งทาย JBL Go 2ว่ะ
แม่นจ้ะ
บ่เสื่อมหล่นจนลืม ดีจ้าพี่นิงซ่าพี่หนิง พี่หรือแม่เนาะพี่นิงซ่าแล้วก็เย อ้ายเยลโล่คือหายไปดนแท้ หนูบ่เห็นโดนโดนแล้วหนูบ่ไลฟ์สดโดนก็บ่รู้
แสดงว่ามื้อนี้สิมีแขกมาหาอีหล่าแม่นบ่
มี
พี่น้องบ่
พี่น้อง
พี่น้องสิมา
พี่น้องทางศรีสะเกษ
อ้ายก็สิไปกินแตงโมทั้งขี้ทั้งหาก
<chuckles> เป็นคือพ่อใหญ่ท็อปบ่กินแมงทอดทั้งขี้ทั้งฮากทั้งทาย
บ่ได้ซื้อ
เลา สิเอาข้าวมาให้กับผักอิหยังนี่ล่ะผักหอม
โอ้ข้าวไม่เอาก็ได้ เอาแต่หอมหอมเอาอยู่
หนูบอกเลาอยู่ว่าอั่นข้าวหลายแล้วแต่ว่าคันยายอยากให้ก็เอามาโลด <chuckles>
ใช่
ข้าวเหนียวแหม
รถเรามันข้าวเหนียวต้องสีแล้วดิ
แม่นเลาสิสีให้มื้อนี้
เออเอามานำก็ได้แล้วแต่โอ้ยยังสิเอาข้าวให้อยู่
แม่น
ข้าวเราก็เยอะอยู่
คิดดีทำดีเดินทางปลอดภัยเด้อน้องเนยคนไวขอบคุณจ้า มื้อนี้บ่ทันมีมาลัยนำหมู่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยอ้ายอยากให้เด้บัด
อ้ายสิให้หนูบ่
มีอยู่40 บาทเติมน้ำมันแล้ว500เบิดแอดแซด
<chuckles> ตอนแรกว่าสิให้500
เออเติมน้ำมันเบิดแล้ว
เติมน้ำมันเบิดแล้ว หนูสิเฮ็ด Blue Card อ้าย หนูว่าเราพอเฮ็ดแล้วเดะ <chuckles> เติมดู๋แล้วก็ดาย แม่บัวพา ใกล้จะถึงแล้วบ่บ่จ้ะแม่หนูหัวแต่ออกจากเสลภูมิกำลังสิเข้ายโสธรค่ะ สำรวยคนโก้เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณจ้า มีแต่คนขับรถตัดหน้าหนู แล้วส่วนมากสิเป็นมอไซค์ แล้วส่วนมากสิเป็นผู้เฒ่า <chuckles> จักแม่นเมาหรือบ่เมา ส้มปลาน้อยน้องเคยได้กิน
ตั้ง ตั้ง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 
สวัสดีพ่อธวัชชัยค่ะ สวัสดีพี่สุดานะคะ พี่สุดาคนสวย ทำของปตท.บลูการ์ดใช้แต้มแลกกาแฟคืออยู่ค่ะ หนูควรสิเฮ็ดล่ะ <chuckles> เติมทีละ500 500 500บางเทื่อก็เติมสองคาบ 1,000 บาท แม่นงานจั่งแม่นไกลคัก รับงานไกลคัก มื้อนั้นสิมีบ่น้อ มื้อเพชรลำเพลิน รับงานอยู่มาเลเซีย <laughs>
นี่นั่นนี่ไม่ใช่นั่น
ผู้ใด
ไม่มิ่ง
เจมิ่ง
ไม่ขี่มอไซค์นะ
เว้าไปทั่วเลาคือซื่อซื่อ อ๋อ อเมซอน อีหล่าบ่ค่อยกินกาแฟ แต่ว่ากินชาเขียวอยู่ เป็นคนบ่ค่อยกินกาแฟ หนูไปว่าให้พ่อใหญ่หมิงว่าพ่อใหญ่กาแฟว่าซั้น หนูไปว่าให้พ่อใหญ่หมิงสอนใช้พ่อใหญ่กาแฟบัดทีนี้ ช่วงที่หยุดหลายหลายมื้ออะ หนูกินกาแฟซุเช้าเลย รู้สึกแซ่บ แต่ว่าก็กินได้คราวเดียวก็เซากิน ไม่ติดกาแฟอะค่ะ พ่อๆแม่ๆค่ะ ร้องเพลงให้อ้ายฟังก่อน เดี๋ยวอ้ายอยากนอน
อืมไม่มันก็ต้องอยู่ใกล้แล้ว
อ้ายบ่อยากบ่ อุ๊ยกกแขนหนูคือใหญ่คือเจมิ่งว่ะ
มิ่งสองเนาะ
<chuckles> สวัสดีพี่คอนคอน เลาเป็นพ่อเดะ เลาเป็นรุ่นพ่อเดะ หนูก็เอิ้นพี่คือเก่า สวัสดีพี่คอนคอนนะคะ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีพ่อปราโมทย์นะคะ เออฮะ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 
น้องนี่เป็นสาวสะเรนเป็นคนสุรินทร์และถิ่นเมืองช้างใหญ่ ตกหลุมลงเนาฮักอายตกหลุมลงเนาฮักอาย
จนว่าเบิดใจละฮักอ้ายทมทมเออ
ดูดู
มื้อนี้ศรีสะเกษสิใจดีกับเราบ่อ้ายอั้ง
บองมีแฟนหรือยัง บองมีแฟนหรือยัง
แต่ว่ามาโซนศรีสะเกษบ่เคยได้ทิปหน้าเวทีเลยเดะพี่น้อง
ยังบ่มีเมีย สลันบองจนจับใจ สลันบองจน
เจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอ้ายแท้เด้ น้อยนักน้อยหนาสิได้ทิป <laughs> สวัสดี40ท่านนะคะ
เอามามามาให้มาน้องจะพาไป
ไปเที่ยวสุรินทร์
จะพา
ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตยโสธรบ่อ้ายอั้ง
ไอ้นั้นไปกินอันโซระบองบ้านน้อง
อยากกินส้มตำ
ที่จากใหญ่เที่ยวเมือง
ส้มตำอยู่บ้านเสียวพู้น
เที่ยวเมือง
ไหนคะ ที่ไหนว่าเสียว
มารักสุราสุรินทร์ มีแฟนสาวสรินทร์
จะมี
เอาแว่นตาบ่
สุรินทร์จะพาไปขอพรท่านพญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จากมาเอาไปบ่ เอาไปบ่
ไปบ่ ไปบ่ไปบ่ไปบ่
เอาไปบ่
ไปบ่ ฮึ อุ๊ย มันอยากร้องแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็พยายามสร้างความรำคาญให้คนอยู่ ต้องหาค่าน้ำมันเครื่องรถหาของมาขายคือน้องแฝดน้องหมิวจ้า หนูอยากขายอยู่ค่ะ แต่หนูขายหอยแครงกับปลาหมึก หนูจะสิเอามาจั่งใด หอยแครง เดี๋ยวหนูสิหาแนวอื่นมา ขายอยู่ แต่ว่าอยู่ บ้านขายหอยแครง ขายปลาหมึก ขายไก่สดจั่งซี้แหมจ้ะ
ไม่เอาไม่ขาย แล้ว
ไม่ขายแล้ว <laughs> ทำไม ทำไม วินแดดติ หน้าแหล่ปี้ปี้ ขับรถส่ง ขับรถส่งไก่ก็ขับมอไซค์ส่ง
เอามา
มือข้อยมันยังวะ เดี๋ยว คราวหนึ่ง ติ หนีบ